ชมวิวข้างหน้าเฮาจ้าตันนี้ยูเนินจ้าจะเห็นวิวมู่บ้านแล้วก็ทะเลจ้างามๆพี่น้องคู่บ้านแถวนี้เป็นตายูด่พี่น้องจ้า แถวนี้อยู่ประมาณมัน่องเบละพี่น้องเป็นหมู่บ้านใหม่เมืองนิวเนียเลหมู่บ้านใหม่พี่น้องงามสะอาดน่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติใกล้ทะเลพี่น้องอาจีะต้องการอยู่มาสื้อรามสเตอร์ออพาร์ตเมนต์แถววนี้แล้วถ้ามาถึงลานหรอกพี่น้อง

Shop, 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 everything yeah. new, yeah. everything new. Look, over there. Enter the roundabout, Tayanaro away, then arrive at your destination. Yeah, no, I think yeah. I have to go this way. Yeah, over there. No, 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 you go there, over there. No, so no, no. What no, does no. it say, beachfront? Over there, last time you come here. I don't want to go there. <laughs> the last time you got go there. lost. สะพานข้ามวิววิว,ว,วสวยพี่น้องเอ้ยมึงวิวคอยกันน้ำไหลาของหูงง่บ้านขึ้นไม่พี่น้องทำกลางธรรมชาติลมพัดมาเย็นโวยโยพี่น้องเอ้ยเปล่แถวลองเบพี่น้องพู้ใรอยากมาอยู่แถวไก่ไๆทะเลลองเบมันจะมีเนล่ามันมี่หมอกสวนยอ So I'm turn at Longshore Drive, then enter the roundabout. Okay, well, it's taking me back to those shops. To see if I, where to go. I, I Well, I don't know. I'm in the same okay. situation as last time. I No, no, no. เดี๋ยวตอนนี้ถ้าเปิดกําลังเสีเรียวรถได้พี่น้องขอบคุณเล่าๆได้จ้ะอขบพูดเล่าๆจ้ากําลังไปร้องเบรกกันตรงทางนี่แหละมาคอะเดี๋มา